เอาครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในนครปฐม เห็นหลังคาไหมครับ แค่นี้หลายคนก็คงนึกออกแล้วว่ามันคือร้าน กุ้งอบภูเขาไฟ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับ ว้าวไปเลย เอามาร้านกุ้งอบก็ต้องกินกุ้งอบครับมาดูราคาวันนี้ อย่าไปยึดถือนะเพราะว่าราคาเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตามกุ้งครับดูเมนูครับมีกระพง ปลาช่อน แหวโอ้โหนี่ครับราคาปลาทับทิม อันนี้เป็นประเภทปลา200 200ประมาณนั้นอันนี้ปูผัดผงกะหรี่โน่นนี่นั่นมีตั้งแต่600ยันพันกว่าครับ ไปครับ ประเภทผัดประเภทแกงมาเลือกเอาครับราคาเรทอยู่ประมาณนี้100มี200มี500ก็มี1,000ก็มีครับ เฮ้ยแม่มาจานแรกของเราข้าวผัดอันนี้ครับอันนี้เป็นผักอะไร
ผักยอดคะน้า
ผักกูด กูดดิเฮ้ยฟักทองฟักแมว อะไรเนี่ยอันนี้ไข่เจียวเห็ดนะครับ
ไป
นะครับนี่บรรยากาศร้านกุ้งอบภูเขาไฟนะครับ ถ้ามาร้านกุ้งอบภูเขาไฟเนี่ย
ตั้งหน้าตั้งตารอแต่ไม่มีใครกล้า
มันต้องสั่งอันนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยนี่มันเหยาะแอลกอฮอล์ไป
มาแล้ว แอลกอฮอล์ครับใส่แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ไปครับแล้วบึ้มเลย ฮึบมา นี่ครับเมนูนี้นะครับ
ครับ
ต้องสั่งครับกุ้งอบภูเขาไฟร้านนี้ เฉพาะร้านนี้ร้านเดียวดับ
ดับอ่ะ
หลังจากที่มันระเบิดไปเมื่อกี้นะครับ
นี่นะครับที่เรารอมาทั้งคืน
ระเบิดปุ๊บสุกเลยใช่ไหม
และแล้วก็นาทีเดียวนาทีนั้นผ่านไปแล้ว เอามาดูอีกเมนูหนึ่งครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับ กุ้งซัมติง
กุ้งแม่ง
กระเทียมพริกไทย อันนี้นะครับ
ปลาหอยหนีเลยเว้ย
หอยหนีนะครับเมื่อกี้ครับ เมนูนี้ครับยำวุ้นเส้น แทน เงี้ยว
ตอนเปิด
นะครับ